ครับสบายดีครับพี่น้องสวัสดีมองพี่น้องปองไปหมดสุขุสุขคนเลยนะคะมาพบมาพอกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้พามากินตำลาวกับปลานิ่นทอดค่ะตัวใหญ่ๆเลยจ้า เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บนะคะ มีขนมจีนค่ะแล้วก็ผักมะยอมมะแยมกับแกมเล็กหน่อยค่ะลูกชิ้นพร้อม พอลายยายห้างพี่น้องโซยเลยนะคะนี่ อืม แล้วบอกพี่น้อง ลองสดน้ำปลาแดกมันก่อนพี่น้อง นัวพี่น้อง แล้วพวกกินนะ <laughs> นี่ใครเห็นดอก แซ่บแซ่บนะพี่น้อง ตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะ ข้าวปุ้นจ้ำน้ำปลาแดกกระแซ่บค่ะ
ไปแววมัน ไปแวว
ยินดีด้วย <laughs>
ไปแวว ไปแวว ทำไมไปไวจัง ทำไมมันไปไวจัง
ไปละ
ไปแววเหรอ
เออไปแล้ว
น้อย
ออกเลยออกเลย เอาหากันเดี๋ยวหากัน
น้อย น้อยน้อย
มาพี่น้องซอยซอยตำบักหุ่งกันค่ะ
น้อย น้อย
นะ
ตำบักหุ่ง
โอ้ เขายังเนี่ยเขาเที่ยงวะ
ข้าวเที่ยงบวกผสมข้าวเช้า
กินแต่เช้าแรงงานยังไม่ได้เฮ็ดอยู่ไม่ได้เฮ็ดงานไม่ต้องกินแล้วไปเนี่ย
มื้อนี้บ่เฮ็ดงานมื้อนี้
น้อย
มันไม่ได้เมื่อยแม่กินเฮ็ดยังเนี่ย นอนเด้อต้มมาม่ากินแล้วก็นอนเด้อกินดีเฮ็ดหยังเราไม่ได้เฮ็ดงาน
บ่ได้วันหยุดเราต้องจัดหนักจัดเต็ม
เอามันอยู่นั่นแหละผมมีแนวกินแล้ว
น้อย
บ่ได้ไปรอเดี๋ยวมันหยุดบ่ไปรอ
น้อย น้อยน้อยเอ๊ะเบิ้งเบิ้งเอื้อยเอื้อยผ้าผ้ามันมันไปมาแล้ว ลา ลาลาเบิ้งตรงคอมันเลยเด้อ ลาเบิ้งตรงคอลาเบิ้งตรงคอมันเด้อเอ้ยหาสิผ้าผ้ามันไปมา
เอาเอาเอากินร้านเก่าแหม เอากินร้านเก่าแหม
อันเก่าน่ะละ
เดิมนะ
อันเก่าน่ะละ
ไปเปลี่ยนเส้นเปลี่ยนเส้นใหม่เด้อ
แม่มันบาดคอ
เจแหม่มเด้ เจแหม่มเด้เจแหม่มเนี่ยน้ำหูน้ำคอเด้เรื่องเจแหม่ม
นะ โอเคครับเจ๊
เจ เจเจแหม่มเด้เจ
เจ๊แมว
เจแหม่ม
เจ๊แมว
เจแหม่ม
มากินข้าวนี้
นี่แม่
กินเหล้าแล้วก็สิได้
งั้นงั้นงั้น
น้อย
กินเหล้าสิได้ไปนอน
ฉัน
เดี๋ยวต้องยัด
ฉันฉันฉันก็ไปซื้อมานะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว
ขอเนี้ย ขอเนี้ยอยากได้อยากได้สักห้าสิบได้ขอเนี้ยอยากได้สักห้าสิบ
ไอ ไอ นั่นแหม เอ้ยอันของเก่าเอ้ยมัน มันบุ่มได้อีกอีกอันเพราะว่ามันมันมีมีสองอันอีกอันนึงมันเป็นเปเปแล้วมันบุ่ม พอมันมันบุ่มปั๊บ เราก็ไปเปลี่ยนเอามาเลยสองสลึงเพิ่มเงินอีกเก้าพันสองร้อยบาทเนาะใช่ไหม
ของแกตอนแรกก็เลยตะลึงตะลึงเดียวดิ
แมนสลึงเดียวที่ซื้อซื้อแรกๆที่ไปไปเพิ่มใส่ของพี่เล็กตอนนั้นที่ว่าพี่เล็ก
มันต้องเพิ่มเก้าพันเลยเหรอ
ไอเอ้า
สลึง
มันหายไปสองร้อยห้าสิบกรัม
มันหายไปไอ
จอย
เออ
<laughs> หมอขูดไป
แล้ว แล้วที่ที่นี่ไปเอามาสองสองสลึงได้เนี่ย
เออ
หม้อล่างละ
ตันตันตัน
ตัน
ตันมันโกง
ตัน มันล่างหม้อแหม
ไปมันหน่อย
อันมันล่างมันล่างหม้อแล้วที่นี่หม้อหม้อมันขูดไปก็เลยไปเอามาเลยสองสลึง
แซ่บค่ะพี่น้อง
มันตันแล้ว
ฝากคือเก่านะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวน้อยแซ่บนัวคือเก่าเด้อจ้า
หนักหนักเลย หนักหนักเลย
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไม่เสียวะ